ขั้นต่ำของตัวสูงขึ้น เพราะฉะนั้นการปรับเส้นความยากจนครั้งใหม่เนี่ยเนื่องจากเอาข้อมูลปีหกหกมาใช้และก็เป็นข้อมูลซึ่งแสดงเรื่องของแบบแผนบริโภคเรื่องของมาตรฐานขั้นต่ำสูงขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็ว่าทำให้ทั้งเส้นความยากจนทั้งสัดส่วนคนจนและจำนวนคนจนเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากในห้าวิธีที่เราเสนอเนี่ยมีบางวิธีเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเส้นความยากจนปัจจุบันเป็นสิบล้านคนเลย เป็นสิบล้านคนเลยแต่เส้นความยากจนปัจจุบันนั้นเนี่ยคนจนทุกวันนี้เนี่ยมีมีอยู่ สองจุดสอง ล้าน สองจุดสอง ล้าน ตัวที่ในห้าวิธีมีบางวิธีขึ้นเกิน สิบสอง ล้านด้วยซ้ำก็ขึ้นก็คือเพิ่มขึ้นเกิน สิบ ล้านคนนะครับ ข้อดีก็คือว่ามันใกล้กับตัวเลข quote unquote คนจนที่รัฐบาลใช้อยู่อย่างเช่นตัวเลขของบัตรสวัสดิการผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดห้า ล้านคน ตอนที่ปรับใหม่ปุ๊บเนี่ยก็จะมีบางวิธีที่ขยับเข้าไปใกล้ตัวนั้นก็ก็จะเป็นข้อดีว่าในแง่ของการพูดคุยระหว่างหน่วยงานหรือว่าเรื่องของ concept การมองคนจนเนี่ยก็อาจจะมีความ converge เข้าหากันมากขึ้นนะ แต่อย่างที่เรียนก็คือว่าอาจจะมีคนตกใจว่าเอ๊ะอยู่คนไทยจนขึ้นสิบกว่าล้านคนได้อย่างไรอันนี้ต้องตีความนิดหนึ่งว่าต้องตีความอย่างอย่างระมัดระวังไม่ได้หมายความว่าคนไทยจนลงนะ ไม่ได้หมายความคนไทยจนลงเงินที่มีในกระเป๋าก็คงเท่าเดิมไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรกับตัวเลขเงินในกระเป๋าของคนอยู่แล้วนะเราเพียงแต่ว่ามารับรู้ว่ามาตรฐานการครองชีพมาตรฐานการใช้ขั้นต่ำมันขยับสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เกณฑ์ว่าคนจนคือคนที่มีการใช้ชีวิตต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำแน่นอนมันก็จะมีคนจำนวนมากขึ้นเพราะว่าตัวมาตรฐานขั้นต่ำเราขยับขึ้นคนจนมันก็เลยสัดส่วนคนจนหรือตัวเลขคนจนที่ที่ใช้ตัวมาตรฐานขั้นต่ำใหม่มันก็เลยขยับสูงขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น key message สำคัญที่อยากจะให้เอาแบบตั้งแต่แรกจะได้ไม่ตกใจทีหลังว่าอยู่ๆคนจนเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ครับคราวนี้ก็ไปเรื่องของ detail แล้ว detail ก็จะมีอันนี้ผมจะไม่ใช้เวลาตรงนี้มากนะก็คือว่าเรื่องของแนวคิดในการวัดความยากจนเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะดูทางด้านมิติทางด้านเศรษฐกิจมิติทางด้านสังคมหรือว่ามิติอื่นๆนะครับ ในแต่ละมิติเนี่ยก็จะมีตัวย่อยด้วยนะอย่างเช่นเรื่องของมิติทางเศรษฐกิจก็จะมีตั้งแต่ absolute poverty สมัยเก่าเลยสมัยเนิ่นนานมาแล้วมันก็จะมี absolute poverty อยู่แล้วก็มีเรื่องของ basic need poverty ก็คือว่าไปดูว่าความจำเป็นเขาจะมันใช้คล้ายๆปัจจัยสี่คล้ายๆแบบนั้นนะครับ แล้วพอขยับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ แบบแผนบริโภคซึ่งเป็นขั้นต่ำซึ่งเรียกว่า consumption poverty ซึ่งก็คือสิ่งที่เราใช้อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ที่ปรับปรุงใหม่ก็จะเป็นแนวคิดแบบเดียวกันนะตรงนี้มันไม่ใช่ basic need ทีเดียวเพราะว่าคำว่ามาตรฐานขั้นต่ำเนี่ยเมื่อสังคมเปลี่ยนไปอย่างเช่นมือถือเนี่ยมันก็ไม่ใช่อยู่ในปัจจัยสี่ใช่ไหมแต่ว่าถามว่าทุกวันนี้ถ้าคุณไม่มีมือถือเนี่ย คือการมีมือถือมันเป็นมาตรฐานขั้นต่ำไปแล้วทำให้ในแง่นี้เนี่ยมันก็เป็นเป็น consumption นะ แล้วก็จะแยกเป็นว่าเป็นตัวเงินกับที่ไม่ได้เป็นตัวเงินนี่ก็จะมีสองสองคอนเซ็ปต์นี้ถ้าด้วยนะครับ อย่างเช่นที่ เอ็น พี ไอ เอ็น พี ไอ ที่เป็น Multinational Poverty นะซึ่งสหพันธ์ก็ทำประเทศไทยก็ทำอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นตัวเงินนะก็คือมันก็เป็นดัชนีหนึ่งขึ้นมาว่าสะท้อนเรื่องของความยากจนมันก็จะใกล้ไปทางมิติมันจริงๆ เอ็น พี ไอ นี่ก็กึ่งระหว่างมิติเศรษฐกิจกับมิติทางด้านสังคมมันจะเป็นรูปผสมซะมากกว่าในแง่นี้แต่ว่าถ้าเป็นมิติทางสังคมเพียวๆก็จะมีอย่างอื่นด้วยเช่น relative poverty อันนี้ก็จะเป็นอันนี้วัดเป็นตัวเลขขึ้นมานะแต่ว่าคอนเซ็ปต์ของมันเนี่ยเป็นเรื่องมิติทางด้านสังคมเป็นหลักโยงเรื่อง